โอเค อ่ะ เก่ง เก่ง อ่ะ två สอง Bra jobbat, bra jobbat. แล้วลูกจะมาดูอะไร อ่ะ ภาวินไปเอาคู่ ไปเอาคู่ออก คู่ ไหนคู่ Nummer 7 คู่ เออ คู่ เก่ง อ่ะ ใส่ ใส่ เอา två อ่ะ två แกะไง แกะไง มันไม่ได้มีที่แกะเลย เออ อ้าว อ้าว ภาวินเอาไปใส่ เอา två ไปใส่แล้ว två คู่ เห็นไหม två เอาคู่ หาย ไปใส่ ใส่ ใส่เร็ว หาย หาย ไปใส่เร็ว เออ มันหาย เดี๋ยวมันหาย เอาไปใส่ ใส่ ใส่ อยากจะมาดูจอ อ่ะ เก่ง คือ seven เจ็ด อ่ะ två ล่ะ två ใส่ två ก่อน två อ่ะ två อยู่นี่ อ่ะ ใส่ två ภาวินอัน เออ ใส่เก่ง อันไหน nummer tre nummer tre อยู่ไหน tre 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 อยู่ไหน Bra jobbat เก่งมาก tre เลข 3 สาม เก่ง อ่ะ ภาวินใส่ ภาวินใส่สิลูก ใส่ ภาวิน ติตา เอาไปใส่ สามหาย สาม เอาดู ดู ดูนี่ สาม สามไม่มีเห็นไหม อ่ะ ไปใส่ ใส่เร็ว สามหายเร็ว โอเค ใส่ หาย โอเค tre
จะหาย
เออ ใส่ ใส่เร็ว ตบ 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 โอเค ใส่ โอเค bra ภาวิน fyra อยู่ไหน fyra fyra อยู่ไหน fyra ไหนเลข fyra โอเค fyra four เลข 4 fyra เก่ง ภาวินเก่ง เออ มันมีไส้ด้วยตรงเนี้ย เออ อ่ะ ใส่ ใส่ ใส่ไง ใส่ไง ผิดด้านลูก เออ เก่ง อ่ะ หาย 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 อ่ะ เดินมาดู ต้องเดินมาดู อ่ะ ใส่ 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 เก่งมากครับผม Bra เออ ใส่นั้นด้วย เออ ภาวิน Nummer 5 อยู่ไหน fem fem เลข 5 อยู่ไหน fem fem ไหน fem อะ fem fem 5 อยู่ไหน 5 อยู่ไหน fem อันนั้น Z นี่ fem อยู่นี่ fem อยู่นี่ fem นี่ fem อันนี้ Z ลูก อันนี้ Z อันนั้น เออ อันนั้น Z ใส่ให้เข้าสิ อ่ะ fem fem ห้า five fem five ห้า ห้า เห็นไหม เลข 5 อ่ะ ใส่ ใส่ไงเลข 5 อันนั้นอะไรอ่ะ อ่ะ มาทิ้ง ทิ้ง เอาไปทิ้งนะ อ่ะ ภาวินเอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งถังขยะ โอเค วิ่ง วิ่งเอาไปทิ้งถังขยะ โอ้ เก่งจังเลย เก่งจังเลย โอ้โห เจอขยะแล้วเอาไปทิ้งถังขยะ เอาไปทิ้งแล้ว ถังขยะอยู่ที่ห้องครัว เสร็จยัง เสร็จยังลูก ภาวิน ช่วงนี้ก็ฆ่าเวลา หลับอีกแล้วครับผม หลับตลอดเวลา เสียงดังขนาดนี้หลับได้ อ่ะ มาแล้ว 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 อ่ะ fem อ่ะ ใส่ fem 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 ใส่ไง ใส่ fem Bra. อ่ะ ใส่ ใส่ ใส่ดีๆ เออ ใส่ดีๆ ใส่ให้ลงสิลูก ใจเย็นๆ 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 นะ ใจเย็นๆ นะ เออ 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 ไหนยังไม่ลงเลย ยังไม่ลงเลย ทำไมไม่พอดี อ่ะ ได้ยัง ได้ยัง เกือบได้แล้ว โอเค เก่ง อันไหน nummer 6 nummer 6 six six หก เลข 6 อยู่ไหน นี่ ภาวิน เลข 6 อยู่นี่ Kolla ภาวิน ภาวิน Titta ภาวิน Mamma visa. ภาวินไม่ดูเหรอ มาละ ไม่ดูเหรอลูก ไม่เอา ไม่เอาก็ไม่เอา เอาเล่นของตัวเองไป ภาวินช่วงนี้ไปโรงเรียนแล้ว แล้วก็ไม่กลัวโรงเรียนแล้วด้วย ไปถึงก็ไม่งอแงแล้วด้วย ไม่ร้องไห้แล้วด้วย ส่งง่ายมาก ไปส่งหาครูเสร็จ พ่อแม่ก็กลับบ้านได้เลย ไม่ร้องไห้ ไม่มีน้ำตา ไม่ดราม่า โอเค อ่ะ ภาวิน Nummer 8 อยู่ไหน åtta ไหน åtta åtta อยู่นี่ åtta ไปหยิบมา åtta ตรงนี้ นี่